สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumix นะครับ วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับอ่าฟังก์ชันตัวนี้เรียกว่าฟังก์ชัน Auto Focus กับ Manual Focus นะครับผมอ่าฟังก์ชันตัวนี้ไว้ทำอะไรนะเดี๋ยวเรามาลองดู ปกติเราถ่ายรูปเราก็ใช้ auto ทั่วไปนี่แหละครับโฟกัสนะฮะโฟกัสแล้วก็โฟกัสอ่าบางท่านอาจจะไม่ชอบมันช้าเกินไปนะฮะหรือว่าอาจจะไม่ได้ดังใจ คือมันจะมีพอเราใช้ auto focus เนี่ยวงแหวนโฟกัสมันจะใช้งานไม่ได้ใช่ไหมฮะอ่าพอมันใช้งานไม่ได้รู้สึกว่าอ่าขัดใจละอยากจะย้ายโฟกัสมีไหมที่ช่วยในเรื่องของการย้ายโฟกัสแบบรวดเร็วเลยมีฮะก็เป็น auto focus กับ manual focus เราก็เปิดตัวนี้เลยครับเป็นเข้ามาที่ประจาตัว C แล้วก็เปิดเป็น AF บวก MF นะครับเปิดเป็น on ซะนะครับพอเปิดเป็น on เสร็จแล้วเนี่ยลองดูฮะเราโฟกัสปั๊บอ่ามันโฟกัสแล้วสังเกตว่าตัวหลังมันไม่ชัดผมแค่หมุนวงแหวนโฟกัสนะครับมันก็ย้ายไปเลยครับย้ายจุดโฟกัสให้เลยนะครับผมอ่าอันนี้เดี๋ยวอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวลองดูผมเป็นเป็นหน้าจอขาวดำนี่ฮะกดมาโฟกัสที่เดิมผมก็หมุนกลับมาฮะมาเนี่ยครับตัวตาตัวหลังก็ชัดละอ่าเดี๋ยวลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้กับพวกเลนส์ auto นะครับถึงจะใช้งานได้นะครับผม